สวัสดีบรรดาชาวนักสะสมแบงค์และเหรียญกระสาบที่เคารพรักทุกๆท่านฮะ ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวนักสะสมเข้าสู่ช่องของ ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับช่องของป.ปลานั้นเป็นช่องที่นำเสนอ ให้สาระและความรู้เกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกระสาบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ แบงค์และเหรียญกระสาบในยุคก่อนๆยุคโบราณ ที่เราเรียกกันว่าแบงค์เหรียญเก่าโบราณนะฮะ ที่มี ยอดจำนวนการผลิตน้อยและหายาก หรือแม้กระทั่งแบงค์และเหรียญที่เราใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบชีวิตประจำวันฮะที่ผลิตน้อยหายาก หรือแม้กระทั่งแบงค์เหรียญที่ปั๊มผิดพลาดพิมพ์ผิดพลาด จะนำเสนอให้กับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้มี ได้รับสาระและความรู้เกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกระสาบนะฮะ เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมกันต่อไปนะฮะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญกระสาบชนิดราคาสองบาทสีเงินฮะเราไปเร็วนะฮะ นี่คือเหรียญสองบาทสีเงิน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งผลิตออกมาใช้จ่ายหมุนเวียน ในรัชกาลที่เก้านะฮะ ผลิตออกมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงทุกวันนี้ก็ผ่านไปประมาณ น่าจะสิบกว่าปีแล้วท่านผู้ชมนะครับ เราเริ่มที่ยอดจำนวนการผลิตกันก่อนเลยนะฮะ เหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนั้น เขามียอดจำนวนการผลิตออกมา หกสิบล้านเหรียญฮะ ถือว่า ผลิตออกมา ค่อนข้างจะมากอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆท่านผู้ชม แต่ทำไมเหรียญนี้จึงมีกระแสในการเก็บสะสม สำหรับนักสะสมมือใหม่ๆและบรรดานักสะสมมืออาชีพนะฮะ เหรียญนี้ มีการเก็บสะสมกันแล้วและมีราคาซื้อขายกันแล้วนะเพื่อนๆท่านผู้ชม แต่ทางด้านราคานั้น ยัง ยังไม่สูงนะฮะเพราะว่าเหรียญนี้มียอดจำนวนการผลิตออกมา ทางวงการนักสะสมเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นยอดผลิตที่ออกมาที่ค่อนข้างมากครับฉะนั้นราคาซื้อขาย จึงไม่แพงนะฮะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆท่านผู้ชมสำหรับ นักสะสมมือใหม่ๆนะฮะว่าเหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ย หน้าเหรียญสองบาทฉะนั้น เราจะขายได้สองบาทกับอีกสิบสตางค์อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจาก บรรดา ร้านที่เปิดการรับซื้อนะเพื่อนๆท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาชม สองบาทสีเงินเหรียญที่สองกันครับ เหรียญที่สองนั้น เป็นสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าฮะ เหรียญนี้พศนี้นั้นมียอดจำนวนการผลิต ออกมามากครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ผลิตออกมามากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดล้านแปดแสน เจ็ดหมื่น สองพันห้าร้อยเหรียญฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมดูแล้วไม่เข้าใจ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมรีกลับไปดูอีกรอบนะฮะ ด้วยยอดจำนวนการผลิตของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มากถือว่ามากนะฮะแต่นักสะสมก็ส่งข่าวมาแล้วว่า เหรียญสองบาทสีเงิน ทั้งสองพศนี้นั้นเก็บได้เลยนะฮะเพราะว่า อย่างไงก็มีราคาแล้วนะบัดนี้ถึงจะเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกเพราะด้วยจำนวนการผลิตที่มากฮะราคา ก็เลยยังไม่สูง แต่เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ เจอให้เก็บได้เลยนะฮะ คิดซะว่าขนาด ร้านดังๆที่ประกาศรับซื้อเนี่ย บอกให้เก็บได้เลยสะสมได้เลยนะฮะถ้าหากท่านยังไม่อยากขายฉะนั้น ถ้าท่านผู้ชมจะรอราคาให้สูงกว่านี้ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะฮะ ทั้งสองพศที่กล่าวมาข้างต้นนะฮะหากเพื่อนๆพบเจอ เก็บไว้ได้เลยนะฮะ สำหรับนักสะสมที่ที่เข้ามาในวงการสะสมแบงค์และเหรียญใหม่ๆเนี่ยถ้าดูคลิปของเมษาแล้วพบเจอเก็บได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาชม ลำดับที่สามเป็นลำดับสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่คือเหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเจ้าปัญหานิดนึงนะฮะ คือด้วยยอดจำนวนการผลิตของเขาเนี่ย มากถึง อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนท่านผู้ชม ยอดจำนวนการผลิตของเขาเนี่ยผลิตออกมา สองร้อยสามสิบสองล้าน หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งร้อยเหรียญฮะ ทั้งสามพศนั้นถ้าดูแล้วปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยจะผลิตออกมา มากกว่าในบรรดาสาม สามเหรียญนะฮะ แต่ปัญหาของเขาก็ก็มีตามมานะว่าทำไมผลิตออกมามากระดับ สองร้อยกว่าล้านเนี่ย จึงหาพบเจอยากกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดและสี่สิบเก้าฮะ ครับเพื่อนๆท่านผู้ชม เชื่อว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยคงจะรู้ข้อมูลมาพอๆกับปอปานะฮะบางบางบางคนบางท่านนะฮะ แต่ ท่านใดที่ ที่ยังไม่รู้ไม่ทราบเกี่ยวกับข้อมูลเนี่ย ให้ดูคลิปนี้ไปจนจบนะฮะ ครับ ข้อมูลที่ได้มานะฮะบอกว่าทางด้านกองกษาปณ์เนี่ย ปล่อยเหรียญนี้ออกมาให้ประชาชนใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนเนี่ยไม่หมดทั้งสองร้อยกว่าล้านนะฮะ แต่ไม่มีใครรู้จำนวนที่ปล่อยออกมาว่า กี่เหรียญกันแน่ฉะนั้นเหรียญนี้ จึงหาได้ยากเมื่อหาได้ยากเนี่ยนักสะสมก็เลยประกาศรับซื้อนะฮะที่จริงแล้วหายากจริงๆนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ตัวของเมษาเองเนี่ย เก็บมาประมาณสิบปีฮะ ได้อยู่ร้อยกว่าเหรียญฮะ คือตัวของเมษาเนี่ยก็เป็นคนชอบสะสมเหรียญ เมื่อมีโอกาส จึงนำเหรียญมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ได้ชมได้ศึกษาหาความรู้นะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับเหรียญนี้นั้น ทางด้าน ร้านที่เปิดรับซื้อนะฮะ เหรียญหนึ่งจะรับซื้อกันอยู่ที่ประมาณ เหรียญละห้าบาทนะฮะอันนี้เราขายให้กับนักสะสมนะฮะร้านดังๆระดับประเทศไทยเหรียญละห้าบาทนะเพื่อนๆท่านผู้ชมถ้าใครมีอยากจะขาย เชื่อว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมคงจะ รู้นะรู้แหล่งขายรู้ร้านขายนะฮะหรือว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมท่านท่านใดที่ยังไม่รู้ ลองก็ลองลองติดต่อมาทางช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณได้นะฮะ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะฮะใต้คลิป ครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาแล้วป.ปลาจะ เข้าไปคุยด้วยนะฮะครับ ศึกษาหาความรู้ไปร่วมกันนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ หากคลิปนี้ดูแล้วเพื่อนๆได้สาระได้ความรู้ เกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกษาปณ์นะฮะฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณอีกช่องหนึ่งนะฮะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปเพื่อนๆครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ คลิปทุกคลิปที่ออกมาอาจจะได้เข้าไป ตกที่เพื่อนๆ จะได้ได้รับชมกัน ทุกๆคลิปนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ คือแบงค์เหรียญบ้านเราเนี่ยมีหลายรุ่นหลายพศฉะนั้น นักสะสมมือใหม่ๆ ป.ปลาอยากจะบอกว่า เริ่มเก็บจากเหรียญที่ยังหาได้ง่ายนะฮะหาได้ง่าย อย่างเช่นเหรียญสองบาททั้งสามพศนี้นั้นยังพบยังเจอกันได้ในระบบหมุนเวียนนะฮะถึงแม้ว่าจะเริ่มหายาก แต่เมื่อเราสะสมใหม่ๆเนี่ยเพื่อรอเก็งราคาในวันข้างหน้านะฮะก็จะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบสตังค์หรือหลายๆชนิดราคาเนี่ยแนะนำให้ให้เก็บ ปีที่ผลิตน้อยหายากลำดับไปปลายนะฮะเพราะว่าลำดับต้นๆอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยเราค่อนข้างจะหากันยาก เพราะว่าไปตกมือสะสมหมดนักสะสมหมดแล้ว คลิปนี้เวลานี้หมดแล้วนะฮะ สวัสดีครับ